สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ BTU Report นะคะ กับแนนค่ะ ชนทิชาเพลงหนูเป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้ค่ะ จุดที่แนนยืนอยู่ตรงนี้นะคะ ก็คือศูนย์ปฏิบัติการโรงแรมค่ะ ชั้นที่ 2 นะคะ เนื่องจากทางมหาวิทยาลัยค่ะ เราได้เข้าร่วมการแข่งขันกีฬาแห่งประเทศไทยนะคะ ครั้งนี้เป็นครั้งที่ 48 แล้วค่ะ และมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีของเรานะคะ ก็ได้ป้องกันแชมป์ได้ค่ะ ครั้งนี้เป็นครั้งที่ 4 แล้วนะคะ ที่เราป้องกันแชมป์ได้นะคะ ดีใจกับน้องๆด้วย เป็นเจ้าเหรียญทอง ได้เหรียญทองไปทั้งหมด 137 เหรียญค่ะปรบมือ น้องๆเก่งกันมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศภายในงานกันดีกว่าค่ะ ว่าในงานเนี่ยจะสนุกหรือว่าอบอุ่นกันแค่ไหน ตามมาเลย
ศาสตราจารย์ดร.บังอร เบญจธิกุล อธิการบดีมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี จัดงานฉลองครองแชมป์เจ้าเหรียญทอง 4 สมัยซ้อน จากการแข่งขันกีฬามหาวิทยาลัยแห่งประเทศไทย ครั้งที่ 48 โดยได้ 137 เหรียญทอง 31 เหรียญเงิน 32 เหรียญทองแดง รวมทั้งหมด 200 เหรียญ โดยท่านอธิการบดีกล่าวชื่นชมและแสดงความยินดีกับนักกีฬาทุกคน
ท่านผู้บริหาร คณาจารย์ พี่ๆเพื่อนๆ ผู้สื่อข่าวทุกท่าน และที่สำคัญในวันนี้ นักกีฬา มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีทุกๆคน วันนี้ต้องขอบคุณพี่ชายอธิการ คุณพ่อน้องเทนนิสเนี่ยพี่ชายอธิการเนี่ยก็ได้มาให้กำลังใจนักกีฬาด้วยนะคะ วันนี้เรา มีความสุข ครอบครัวกรุงเทพธนบุรี มีความสุขที่เรา ได้มาร่วมกัน ฉลองแชมป์ ความเป็นเจ้าเหรียญทอง สมัยที่ 4 ติดต่อกัน เพราะฉะนั้นอธิการอยากจะเล่าให้ฟังถึงความสำเร็จ ความสำเร็จของนักกีฬา ความสามารถของนักกีฬาที่คุ้มค่ากับการที่พวกเราทุ่มเท ผู้ฝึกสอน นักกีฬา ผอ.สำนักกีฬา คณะทำงานทุกๆคนของเราเนี่ยทุ่มเท แล้วเราก็เห็นความสำเร็จ และเป็นความสำเร็จที่ ก้าวหน้า เติบโต อย่างเห็นได้ชัด เราเป็นแชมป์ติดต่อกันมา 4 สมัย สมัยที่ 1 เมื่อการแข่งขันกีฬามหาวิทยาลัยแห่งประเทศไทยครั้งที่ 45 เราเป็นเจ้าเหรียญทอง ที่ครองแชมป์ได้ 83 เหรียญทอง ทิ้งห่างคู่แข่งอยู่ประมาณ10เหรียญ พอมาเราได้แชมป์สมัยที่2เราเป็นเจ้าเหรียญทอง ที่ครองแชมป์ได้96เหรียญทอง ทิ้งคู่แข่งอยู่41เหรียญทอง คู่แข่งคืออันดับที่2นะคะ พอเรามาเป็นเจ้าเหรียญทองสมัยที่3เราได้ แชมป์เป็นเจ้าเหรียญทองที่ครองแชมป์มากที่สุดตั้งแต่ที่มีมาคือ เราได้ครองเหรียญทอง111เหรียญทอง ทิ้งห่างคู่แข่งอยู่ประมาณ50เหรียญทอง50เหรียญพอมาสมัยนี้ที่วันนี้เรามีการฉลองความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่นะคะในการที่เราครองแชมป์4สมัยติดต่อกันคือครั้งนี้เรา เป็นเจ้าเหรียญทองที่ครองเหรียญทองได้137เหรียญทอง และ ที่เป็นที่ภาคภูมิใจคือทิ้งห่างอันดับที่2เนี่ยอยู่101เหรียญทองค่ะนะคะต้องขอปรบมือ ให้กับ นักกีฬา ความสำเร็จที่เราเห็นเด่นชัด ในการเติบโตที่เราได้พัฒนาครองแชมป์เจ้าเหรียญทองอย่างมากขึ้นมากขึ้นตามลำดับเนี่ยนะคะ นอกเหนือจากนั้นคืออธิการดีใจ ดีใจที่เห็น ลูกศิษย์ ลูกชายลูกสาวที่เป็นนักกีฬา ได้เห็นผู้ฝึกสอนโค้ชและคณะทำงาน มีการพัฒนา อย่างต่อเนื่อง มีการพัฒนาขยันฝึกซ้อมขยันเรียนรู้เทคนิคอะไรใหม่ๆ ขยันพัฒนาในทุกๆเรื่อง เก่งแล้ว ปีต่อไปก็ต้องเก่งกว่า เก่งแล้ว เก่งกว่าก็ต้องเก่งที่สุดมันอันนี้คือความสำเร็จที่พวกเรา ภาคภูมิใจ นะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เราจึงมาฉลองความเป็นเจ้าเหรียญทอง สมัยที่4ติดต่อกัน และปีหน้าเราก็จะมาอยู่ห้องนี้ฉลองเหรียญทองเป็นสมัยที่5ติดต่อเช่นกันค่ะขอบคุณทุกท่านค่ะ
ท่านอธิการบดีได้มอบเงินรางวัลเหรียญทองคนละ 100,000 บาท รวมเป็นเงินทั้งหมด 15,375,000 บาท ซึ่งเป็นเงินรางวัลที่สร้างขวัญกำลังใจให้กับทัพนักกีฬาทุกคนเลยค่ะ
ค่ะก็ต้องถือว่ามหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีเนี่ยนะคะเราได้แชมป์เป็นเจ้าเหรียญทองแล้วก็เป็นเจ้าเหรียญทองที่4สมัยติดต่อกันก็คือการแข่งขันกีฬามหาวิทยาลัยครั้งที่45เราก็ได้เป็นเจ้าเหรียญทองครั้งที่46ครั้งที่47และครั้งที่48ที่เพิ่งผ่านมาแล้วก็เป็นเจ้าเหรียญทองและยังเป็นเจ้าเหรียญทองที่ครองสถิติเหรียญทองมากที่สุดตั้งแต่มีการแข่งขันกีฬามหาวิทยาลัยแห่งประเทศไทยเป็นต้นมานะคะแล้วก็ใน การแข่งขันกีฬามหาลัยครั้งนี้ครั้งที่ 47 เนี่ยเราเป็นเจ้าเหรียญทองที่ครองเหรียญทอง 137 เหรียญทองนะคะก็มีน้องเทนนิสเทควันโดแล้วก็มีนักกีฬาว่ายน้ำของเราเนี่ยนะคะที่ ต้องบอกว่าคุ้มค่ากับการที่เด็กๆนักกีฬาของเราเนี่ยเขาฝึกซ้อม เขาขยันฝึกซ้อมเขามีวินัยต่างๆว่าการแข่งขันกีฬานอกจากเราจะภูมิใจกับการได้ชัยชนะที่ได้เหรียญทอง 137 เหรียญทองที่ว่าทิ้งห่างจากอันดับที่2อยู่100กว่าเหรียญเนี่ยนะคะอันนั้นก็คือเป็นความภาคภูมิใจแต่ที่ยิ่งเป็นการภาคภูมิใจและภูมิใจเนี่ยในฐานะของพี่ที่เป็นครูเนี่ยนะคะเป็นอธิการบดีเนี่ย มันแสดงถึงว่าลูกศิษย์ของเราเนี่ยนักศึกษาที่เป็นนักกีฬาเนี่ย ไม่ ละทิ้งการฝึกซ้อมมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องมีการพัฒนาอย่างจริงจังเพราะว่าเมื่อปีที่แล้ว ได้แชมป์แล้วปีนี้ก็ ยังฝึกมันฝึกฝนอะไรต่างๆก็จะเห็นว่า จากสถิติการแข่งขันที่เราได้แชมป์ เป็นเจ้าเหรียญทองในการแข่งขันมาทั้ง4สมัยเนี่ย curve ของเหรียญทองเนี่ยนะคะอย่าง สมัยแรกที่เราได้แชมป์ในปี 45 เนี่ย 86 เหรียญทองแล้วก็มาแชมป์สมัยที่2ติดต่อกันเนี่ย 93 จาก 86 มา 93 แล้วแชมป์สมัยที่3เนี่ยนะคะ111 เหรียญทองแล้วสมัยนี้ที่เราเพิ่งได้แชมป์หมาดๆ4สมัยซ้อน137 ก็หมายถึงความก้าวหน้า การที่เรามีพัฒนาอย่างต่อเนื่องพัฒนาอย่างไม่หยุดยั้งเพราะนี้ก็ถึงบอกว่าต้องขอบคุณ โค้ชผู้ฝึกสอนขอบคุณนักกีฬาที่ทุ่มเทฝึกซ้อมขยันอะไรต่างๆเนี่ยจนนำชัยชนะมาฝากพวกเรามหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีขอบคุณคณาจารย์ทุกคนที่ส่งกำลังใจให้อย่างไม่ขาดสายนะคะขอบคุณพี่น้องประชาชนทุกท่านขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆสื่อมวลชนทุกๆท่านค่ะที่ช่วยกันผลักดันให้กับพลังให้กับนักกีฬาของเรามีพลังใจมีพลังกายในการที่จะแข่งขันเมื่อเขาแข่งขัน กีฬามหาลัยแห่งประเทศชนะเขาก็จะไปแข่งขันกีฬามหาลัยโลกก็ทำชื่อเสียงกับประเทศชาติของเรานะคะเพราะนั้นก็ ขอขอบคุณทุกภาคส่วนขอบคุณทุกๆท่านค่ะ
อันนี้เราได้มีการสนับสนุนให้ขวัญกำลังใจนักกีฬาอย่างไรบ้างคะวันนี้
ของเป็นธรรมเนียมเป็นประเพณีของมหาลัยของเราเลยเนี่ยนะคะว่า ถ้านักกีฬาไปแข่งขันแล้วได้ชัยชนะกลับมาเนี่ยนะคะแข่งขันเหรียญทอง ตั้งแต่ครั้งแรกที่เราจัดตั้งมาตั้งแต่ปี 45 เนี่ยนะคะมหาวิทยาลัย ได้เหรียญทองเราให้ 100,000 บาทนะคะมันก็เป็นขวัญกำลังซึ่ง 100,000 บาทนี้เนี่ย ก็ถือว่าเป็นขวัญกำลังใจให้กับนักกีฬาของเรานำไปใช้ประโยชน์ กับการเรียนนำไปใช้ประโยชน์ ในสิ่งต่างๆที่เป็นประโยชน์กับนักกีฬาอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่เป็นขวัญกำลังใจให้กับลูกๆนักกีฬาของเราค่ะ
บอกวันนี้มอบเงินนี่ล้านนะเป็นหลักล้านเลยใช่ไหมคะ
137 เหรียญทองนะคะมันเหรียญทองละแสนนะคะอันนี้ก็ถือว่า พี่พูดเสมอเลยว่าการทำกีฬาหรือการทำให้ประสบความสำเร็จเนี่ยเพราะวันนี้เราประสบความสำเร็จในด้านวิชาการ แล้วก็ประสบในด้านกีฬาเนี่ยหนึ่งก็คือว่าในเรื่องของนโยบาย ที่สอดคล้อง นโยบายที่ทันสมัย นโยบายที่จริงจัง เรื่องที่สองก็คืองบประมาณนะคะแล้วก็เรื่องที่สามคือเรื่องการบริหารจัดการวันนี้ที่เราประสบความสำเร็จนะคะ ก็คือนโยบายและเรามีงบประมาณให้ งบประมาณนี้ก็หมายถึงว่าอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือในการฝึกซ้อม สถานที่ต่างๆ สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ อันนี้คืองบประมาณเราต้องจัดเตรียมไว้ให้ ในเรื่องของการบริหารจัดการต้องขอบคุณ นักกีฬาเป็นเรื่องของนักกีฬาเอง แล้วก็เป็นเรื่องของโค้ชผู้ฝึกสอนว่าเขาจะบริหารจัดการแต่ ตีตารางในการฝึกซ้อม บริหารจัดการอะไรต่างๆ เทคนิคใหม่ๆเรียนรู้เทคนิคใหม่ๆอะไรใหม่ๆ อันนี้ก็เป็นเรื่องของโค้ชแล้วก็นักกีฬาล้วนๆเลยว่าข้อ 1 กับข้อ 2 ก็คือนโยบายกับงบประมาณก็เป็นเรื่องของอธิการบดีนะคะที่จะต้องจัดสรรให้เหมาะสมให้เพียงพอนะคะ ในด้านวิชาการเนี่ย เรา โดดเด่นมากเพราะว่าจะเห็นว่าเรามีคณะครอบคลุมในทุกสาขาวิชานะคะ ไม่ว่าจะเป็นสายสังคมศาสตร์ สายวิทยาศาสตร์ สายเทคโนโลยีต่างๆ รวมถึงสายวิทยาศาสตร์สุขภาพมันก็ในปัจจุบันนี้เราก็มีทั้งคณะทันตแพทยศาสตร์ คณะแพทยศาสตร์นั่นก็มีครอบคลุมให้นักศึกษาได้เรียนปริญญาตรี ปริญญาโท ปริญญาเอกครอบคลุมในทุกคณะทุกสาขาวิชาชีพค่ะ
บรรยากาศในการแข่งขันกีฬามหาลัยค่ะรู้สึกสนุกแล้วก็อบอุ่นมากๆค่ะ คือไม่เคยเห็นการเชียร์ที่แบบสนุกสนานแบบนี้มาก่อนเลยค่ะ คือแบบแต่ละมหาลัยเนี่ยคือเต็มที่มากจริงๆ แล้วหนูก็เต็มที่กับการแข่งขันมากๆ คือรับรู้ได้เลยว่าทุกภาคส่วนทุกส่วนเนี่ยคือแบบสนุกแล้วก็เต็มที่ไปกับมันค่ะหนูก็รู้สึกดีใจที่ได้แข่งในประเทศ แล้วก็มีพี่ๆน้องๆเดินทางมาเชียร์มาหากันเยอะมากๆค่ะ ก็ขอบคุณที่มาเชียร์แล้วก็มาหาค่ะ ค่ะหนูก็อยากจะขอขอบคุณอธิการคุณแม่บางออนค่ะ ท่านรองดาบ แล้วก็ผอ.พีระค่ะ รวมไปถึงมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีค่ะ ที่สนับสนุนพวกเรานักกีฬาแล้วก็นักศึกษาทุกๆคนค่ะ ในการเรียนแล้วก็กีฬาค่ะทำให้พวกเราเนี่ยสามารถทำทั้งสองอย่างควบคู่ไปด้วยกันได้ค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นักกีฬาท่านอื่นๆนะคะ ขอให้ทุกคนสู้ต่อไปค่ะ หนูก็กว่าจะมีวันนี้ก็สู้มาอย่างหนักมากๆค่ะ อย่าเพิ่งยอมแพ้นะคะ ขอให้สู้ๆต่อไปค่ะ
บรรยากาศภายในงานก็เต็มไปด้วยความเป็นกันเองและความอบอุ่นนะคะ มีการแสดงโชว์ร้องเพลงจากตัวแทนนักกีฬาแต่ละชนิด และยังมีวงดนตรีจากคณะดุริยางคศาสตร์ มาช่วยสร้างบรรยากาศในงาน ให้มีแต่ความสุขและรอยยิ้มอีกด้วยค่ะ
โอ้ยโอ้ยสวัสดีค่ะท่านผู้ชม ขอโทษจริงๆนะคะ เมื่อกี้เนี่ยมันติดขอบสนามไปหน่อยค่ะ น้องๆคณะดุริยางค์นะคะ มามอบความสุขให้เราเช่นเคยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะบรรยากาศภายในงานอบอุ่นนะคะ แล้วก็มีตัวแทนจากน้องๆนักกีฬาหลาย ๆ ทีมค่ะเข้ามาร้องเพลงนะคะ ให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้ฟังกันแล้วนะคะ อาจจะมีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่แนนเก็บมาให้บ้างนะคะ บอกเลยว่างานจริงๆเนี่ยเต็มที่มากๆเลยค่ะ วันนี้แนนนะคะชนิชาเพลงหนูค่ะ กับรายการ BTU Report ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ เราพบกันใหม่ในงานหน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ